เห็นทางจังหวัดเรียกประชุมแล้ววัดประชารัฐสร้างสุขนะ วัดที่ผ่าน การคัดเลือกระดับจังหวัดนะให้ไปประชุมนะ แต่นี่อะไรก็ยังไม่เสร็จสักอย่างเอกสารก็ยังไม่เสร็จ วิดิทัศน์ก็ยังไม่เสร็จ มีแต่พระเนี่ยเราจะเสร็จ นะพระก็ติดเรียนกันไม่มีใคร ทำอะไรได้ตอนนี้นะ พรุ่งนี้คงจะต้องขอแรงช่วยกันลุยหน่อยนะช่วง วันที่ไม่ได้เรียนนะ เพราะไม่มีเวลาแล้วเหลือเวลาอยู่10 วัน หน้าวัดก็กำลังปรับเพื่อจะทำเป็นสวนหย่อมไม่รู้จะทำทันหรือเปล่า ข้างศาลาเมตตาธรรมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะ โยมนกน้อยก็รับปากว่าจะทำให้ก็ยังเงียบอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวต้องโทรตามแล้วเนี่ย เพราะไม่ทันแล้ว ใครว่างก็มาช่วยกันนะโยมนะ ใครเป็นช่างอะไรก็มาช่วยกันหน่อยตอนนี้ <laughs> ช่างไฟฟ้า นะต้องเดินเช็คไฟทุกจุดนะ เนี่ยใคร ไม่เป็นช่างอะไรก็มาช่วยฉีดน้ำล้างพื้นที่ตะไคร่น้ำมันเกาะหน่อยนะ ล้างแล้วล้างอีกนะ ผ่านก็ดีไม่ผ่านก็แล้วไปนะ ตอนนี้ต้องวางใจอย่างนั้นเพราะว่าแข่งหลายจังหวัดนะ อุตรดิตถ์ตากพิจิตร ไม่ใช่ที่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกนะ4 จังหวัด นะจังหวัดละ2 วัดนะก็ล้วนแล้วแต่ระดับ ที่เขาผ่าน การคัดเลือกมาในระดับจังหวัดแล้วทั้งนั้น นะอาตมาก็เลยเลิกคาดหวัง ทางคณะสงฆ์ก็คาดหวังจังเลยเนี่ย ไว้ใจวัดวังหิน คาดหวังจังเลยแต่ไม่มีใครช่วยอะไรเลย <laughs> เราต้องช่วยตัวเอง หมดเป็นล้านแล้ว นะได้งบมา10,000 จะทำอะไรได้ ยังไงตอนนี้ก็คือพอเกิดกรณีของข่าวพระออกมาเยอะๆเนี่ย แทบจะรายได้แทบจะไม่พอใช้ในแต่ละเดือน จะให้มาทำอะไรอื่นอย่างอื่นเพิ่มก็แปลว่า เข้าเนื้อทั้งนั้นตอนนี้นะ ก็เลยเป็นปัญหาว่า มันคือยังไงมันก็ต้องใช้เงินนะ ไม่ใช้เงินจะไปปรับปรุงอะไรยังไงได้นะ งานที่ละเอียดก็ต้องให้ช่างทำเงี้ยนะ งานยกหามอะไรหยาบๆทั่วไปก็พระก็ยังช่วยกันทำได้บ้างนะ เป็นอย่างนั้น นี่ก็พูดให้โยมฟัง มันก็วางใจแค่นั้นเองยอมรับความจริง อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะ จริงเวลาเรา ที่เราได้ฝึกภาวนามานานแล้วแต่มาว่ามันวางใจง่าย มันไม่ค่อยวุ่นวายกับอะไรได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วไป พูดง่ายคือได้ก็เฉยๆไม่ได้ก็เฉยๆมันวางใจงี้ได้มันก็จะไม่ยุ่งแล้วเวลาเราเจอเหตุการณ์อะไรต่างๆ ที่มันกระทบเข้ามา ใจเป็นกลางต่ออารมณ์ได้ง่าย จะสุขจะทุกข์ก็เฉยๆไม่ค่อยวุ่นวายอะไรกับมัน อันนี้เป็นเรื่องเป็นผลของการภาวนานะ นี่ถ้ามีผลนี้เกิดขึ้นศรัทธา มันจะมั่นคง นะมั่นคงต่อ พุทธศาสนาต่อพระรัตนตรัย และจะไม่มีคำถาม เกิดขึ้นในใจของคนที่ภาวนาถึงระดับที่วางใจเป็นกลางได้นะไม่ต้องถึงมรรคถึงผลไหนหรอกนะ เห็นความเกิดความดับของรูปของนามใจก็เป็นกลางเริ่มเป็นกลางต่ออารมณ์แล้ว เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาขึ้นมาได้เมื่อไหร่เป็นกลางต่ออารมณ์แล้ว และคำถามที่ว่า ไม่รู้ควรจะไหว้พระดีไหม ศาสนาเสื่อมแล้วอะไรเงี้ย มันจะไม่มีคำถามพวกนี้อยู่ในใจเพราะจะเข้าใจดีว่า ศาสนาก็ตกอยู่ใต้อำนาจของไตรลักษณ์เหมือนกันนะ พระก็ตกอยู่ใต้อำนาจของไตรลักษณ์ทุกคนก็ตกอยู่ใต้อำนาจของไตรลักษณ์เหมือนกันหมดนั่นแหละอนิจจังทุกขังอนัตตา นะดีได้ก็ชั่วได้นะถ้าตราบใดที่ ยังไม่ใช่พระอริยบุคคลอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ นะตราบใดที่ขาดสตินะก็ สามารถที่จะผิดพลาดได้ทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของเราละที่จะต้องไป ฝึกฝนตัวเอง ศรัทธาก็จะมั่นคงขึ้นมานะเพราะอะไรเพราะมันเห็นผลจากการที่เราฝึกตัวเองนี่แหละว่าความทุกข์มันลดลง มันเข้าใจกฎเกณฑ์ธรรมชาติมากขึ้นกฎของไตรลักษณ์กฎของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย นะเข้าใจมากขึ้นว่ามันเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้นะ อันนี้มีคนไม่มีพระไม่มีโยมนั่นแหละนะเป็นแค่รูปแค่นามแค่ธรรมชาติ ที่กำลังดำเนินไปอยู่แค่นั้นเอง เราก็จะค่อยๆเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง นะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราไปฝึกตัวเองเถอะ ต่อไปเวลามัน สมหวังผิดหวังมันได้มันเสียอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะไม่วุ่นวายเดือดร้อนกับมันมากนักนะเพราะว่าเข้าใจ นั่นเป็นยังไง พระเองก็ พยายามทำหน้าที่ของพระนะ พยายามฝึกตัวเอง นะเวลาอารมณ์กระทบอะไรเข้ามาก็ฝึกตัวเองนะยิ่งเป็นเจ้าวาดยิ่งหนัก เดี๋ยวคนพ้นคนอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างเงี้ยนะมีเรื่องมาฟ้องอยู่บ่อยๆ นะ ทำไงก็ถ้าเห็นว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายต่อวัดก็เฉยๆวางใจแค่นั้นเอง แต่ถ้าเสียหายต่อวัดก็ไม่ปล่อยแค่นั้นแหละ นะก็ส่วนเรื่องไอ้ประกวดประชันอะไรพวกนี้ธรรมะมันก็ได้อะไรนักหนาหรอก นะไอ้ที่ทำลุ่มๆอย่างนี้ก็ มีความรู้สึกว่าดีวัดสวยงามขึ้นสะอาดสงบร่มรื่น แค่นั้นเองต้องการอย่างนั้น นะเพราะรางวัลที่ได้ก็แค่โล่อันเดียวไม่ได้อะไรหน้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นะ ได้หน้า แค่นั้นก็โล่อีกอันนึงแค่นั้นไม่ได้อะไรนักหนาหรอก นะ ก็แค่นั้นอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ว่า ไหนๆก็เราอยู่ที่นี่เนาะ นะญาติโยมก็เข้ามาทำนุบำรุงอุปถัมภ์พระสงฆ์สามเณรมาอย่างดีอย่างเงี้ย นะเข้ามาวัดแล้วรู้สึกสงบร่มรื่นเข้ามาแล้วมันสบายอกสบายใจนะ สะอาดปลอดภัยอย่างเงี้ยนะ เป็นสัปปายะอย่างเงี้ยนะ น้อยยองเข้ามาวัดก็มันจะไม่บ่นพระ พระอยู่ยังไงทำไมสกปรกจังนะเมื่อก่อนเคยได้ยิน ทำไมหมาเยอะจังเงี้ยนะขี้เกินกาดไปหมดเงี้ยนะ ก็พยายามทำนะเท่าที่ทำได้นะทำอะไรได้ก็ทำเงี้ยนะ ทำให้มันสะอาด ให้เป็นนิสัย นะแต่พอเป็นติดเป็นนิสัยแล้วเนี่ยใครมาอยู่ก็จะดำเนินไปตามเนี้ยนะตามแบบแผนนี้ ของเราเนี่ยจะบอกว่าสะอาดก็ยัง ไม่สะอาดเท่าที่ใจอาตมานึกนะ ที่อื่นเขาสะอาดกว่านี้เยอะนะถ้าไปเทียบกับที่วัดที่เขา ถูกฝึกมาดีจริงๆนะ แต่ความสะอาดภายนอกมันจะเกิดได้ก็ มันต้องสะอาดภายในนี่แหละ คือการไม่ไปยึดติดอารมณ์ต่างๆไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำจิตของตัวเองเนี่ย อ่อนน้อมยอมรับฟังความคิดความเห็นของคนอื่นเขาได้นะ ไม่ถืออำนาจเป็นใหญ่ ไม่เผด็จการนะพูดง่ายๆต่อให้ใครมาบอกมาเตือนอะไรอาตมาก็ฟังนะ นิสัยเป็นอย่างนั้นถ้าเขาเตือนด้วย ถ้าบัณฑิตมาเตือนนะพูดง่ายๆต่อให้เด็กกว่า ต่อให้ลูกวัดมาเตือนต่อให้โยมมาบอกก็ฟังถ้าเห็นว่าควรปรับก็ปรับแค่นั้นเอง ถ้าเห็นว่า มันปรับไม่ได้มันเกี่ยวเนื่องกับอะไรอย่างอื่นด้วยก็อธิบายให้ฟังแค่นั้นแหละ แต่ขืนปล่อยปละละเลยก็เละเทะนะเราเห็นหลายวัดเป็นอย่างนั้น พอเจ้าวาดไม่เอาใจใส่ นะลูกวัดก็อยากจะอยู่ก็อยู่ไปอยากจะทำอะไรก็ทำไปเละเทะไปหมดนะเสียหายต่อวัดต่อพระศาสนา นะ อาตมาก็ยอมไม่ได้ ถ้างั้นนะ จะเว้นว่ามรณภาพไปแล้วนะค่อยว่ากัน นะเพราะฉะนั้นก็ โยมก็ช่วยกันนะสิ่งที่สำคัญจริงๆที่ต้องการจริงๆต้องการให้โยมฝึก ต้องการให้พระที่ฝึกจิตตัวเองนะอย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอก นะไม่ได้ต้องการที่จะสร้างโบสถ์วิหารอะไรเพื่ออวดบารมีอะไรอย่างนั้นนะไม่ได้ต้องการนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนะถ้าเป็นชาวพุทธจะเป็นพระเป็นโยมไอ้ที่สิ่งที่จะอวดกันก็คือ เรื่องของศีลสมาธิปัญญา มาวัดไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสวยๆหล่อๆก็ได้ แต่ว่า มันมีดีอยู่ข้างในเนี่ยมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ภายในเนี่ย นะเวลาจะพูดจะจาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเต็มไปด้วยศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้นะ แล้วมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเวลาที่เรา เวลาพูดคุยกันนะไปสังเกตดูแล้วกันถ้าอ้าปากก็นินทาชาวบ้านแล้วนะอ้าปากก็ตำหนิติติงคนโน้นคนนี้นะแปลว่าไม่มีดีอะไรอยู่ข้างในสักเท่าไหร่ตัวเองก็เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นเท่าที่ตัวเองด่าเขานั่นแหละนินทาชาวบ้านเขานั่นแหละนะก็แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าอ้าปากขึ้นมาแล้วมัน เต็มไปด้วยศีลสมาธิปัญญา มาพูดแต่เรื่องดีๆไม่มีความเมตตากรุณาอะไรอยู่ภายในนะเวลาพูดจะพูดจะจาอะไรก็บ่งบอกถึงคุณภาพของจิตภายใน นะเวลาพระเทศน์ให้โยมฟังเนี่ยมันก็บ่งบอกถึง คุณภาพของจิตภายในนะ ไม่ใช่พูดอะไรก็ไม่รู้เลอะเทอะ เรื่อยเปื่อยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะนี้ก็อยู่ที่ ตัวเราละ นะทีนี้ถ้า มันมีดีอยู่ข้างในเนี่ยอย่างโยมอยู่ที่บ้านเนี่ยอยู่กับครอบครัวเนี่ยก็จะเห็นเองว่า เวลาจะพูดจะคุยอะไรกันมันก็บ่งบอกถึงสภาพ คุณภาพของจิต มันไม่ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งก่อให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่บุคคลที่อยู่รอบข้างนี่นะ อย่ามานั่งสมาธิแล้วสงบดีสภาวะหวือหวาแต่เวลาอ้าปากพูดมาไม่มีอะไรเลยนะแปลว่า สมาธิอย่างนั้นไม่ใช่สัมมาสมาธิสักเท่าไหร่อันนี้ก็ต้องระวัง นะระวังใจตัวเองเต็มไปด้วยมานะทิฏฐิอย่างนี้นะ อย่าลืมนะมีแต่สมาธิอย่างเดียวนะมานะทิฏฐิมันสูงมากนะ ถ้ามีปัญญาร่วมด้วยมีศีลร่วมด้วยนะมันถึงจะก่อให้เกิดความพอดีขึ้นมาภายใน นะศีลอย่างเดียวก็ ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นนะมีอติมานะเกิดขึ้นนะ สมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้เรื่องปัญญาอย่างเดียวก็ปัญญาเฉโกนเลื่อนเปื้อนเรื่อยเปื่อย นะปัญญาเกินไปนะ ดูถูกความคิดความเห็นของคนอื่นไม่ยอมรับความคิดความเห็นของคนอื่นเขา นี่ถ้าปัญญามากไปแต่มันขาดศีลสมาธินะ เพราะฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน นะพูดง่ายๆคือมีความเป็นปกติตั้งมั่นรู้เท่าทัน รู้เท่าทันใครรู้เท่าทันตัวเองนั่นแหละไม่ใช่ไปรู้เท่าทันคนอื่นนะ รู้เท่าทันใจตัวเองรู้เท่าทันความคิดตัวเอง ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามาชี้บอก อะไรไม่ดีก็แก้ไข จัดการ อะไรดีแล้วก็พัฒนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปก็มีอยู่แค่นั้นแหละ นะในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะนี่คือสิ่งที่เราควรจะเอามาอวดกัน นะ ที่อาตมาไปดู งานวัดอื่นที่เขาได้ระดับประเทศเนี่ยนะ ไปแล้วก็โอ้มีแต่เทปูนเต็มวัด จัดอลังการงานสร้างจริงแต่ว่าลงทุนมหาศาล ประดับประดาตกแต่งอันนี้ในความที่วัดเรา ไม่ได้ ไปจะทำอย่างนั้นก็ไม่เหมาะกับวัดนะก็จะอวดต้นไม้นี่แหละ นะต้นไม้วัดไหนร่มรื่นกว่ากันอย่างเงี้ยนะ กิจกรรมงานเผยแผ่อะไรมากกว่ากันซึ่งเขาก็ไม่ค่อยจะดูเรื่องพวกนี้ซะด้วยนะ เขาก็จะดูว่า อาคารสถานที่เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะ สะอาดไหมสะอาดนี่ไม่ห่วงหรอกแต่ถ้าจะไปอวดความยิ่งใหญ่ร่ำรวยนะแล้วก็ไม่มีจะอวดนะแค่นั้นเอง แต่ว่าเอาละก็คงจะทำเท่าที่ทำได้ นะ มันใครว่างก็มาช่วยกันนะ ต้องการจิตอาสาอย่างยิ่งเลยช่วงนี้นะ คิดว่าจะมาทำอะไรช่วยกันได้มาทาสีก็ยังดีเลยคิดว่าจะต้องทาสีห้องน้ำนะสีลอกไปหมดแล้ว เจอฝนไม่กี่เดือนเรียบร้อยแล้ว หรือใครไม่รู้จะทำอะไรมาช่วยกันกวาดช่วยกันถูก็ยังดีนะ เอาบุญด้วยกันนะบุญอย่างนี้แหละที่ต้องการตอนนี้ นะโยมบอกว่า ต่อไปเลิกถวายเงินพระก็ไม่ต้องถวายมาช่วยกันถูห้องน้ำนี่ นะเช็ดผนังนี่นะใครว่างนะ ล้างโบสถ์นี่นะ มันมีเรื่องต้องทำทุกวันนะวัดเนี่ยใบไม้ร่วง นกพิราบขี้ใส่อะไร เลอะเทอะนะต้องล้างต้องขัดต้อง ทำความสะอาดกันอยู่บ่อยๆอันนี้เป็นเรื่องปกติหญ้ายาวแล้วใครมีเครื่องตัดหญ้ามาช่วยกันตัดหญ้าหน่อย หน้าวัดก็รกรุงรังออกหรือไม่ก็ใครตัดกิ่งไม้เป็นเข้ามาช่วยกัน ตัดแต่งต้นไม้อะไรเงี้ยนะ ช่วยตรงไหนได้ช่วยกันหน่อยช่วงนี้นะ อันนี้เรียกร้องนะขอร้อง <laughs> ขอความกรุณา นะก็มาช่วยกัน ถ้าว่างๆหรือไม่ก็เสาร์อาทิตย์ว่างๆก็เข้ามานะกิจกรรมก็เยอะซะด้วยนะเดือนนี้นะ ทั้ง คอร์สของเด็กๆโรงเรียนบ้านไผ่ชุมพลนะคอร์ส ต้นกล้าพุทธธรรมนะ 3-4 รุ่นในตลอดทั้งเดือนเลย แล้วยังจะมีคนมาดูงานอีกอะไรอีกนะ จะวิ่งไปประชุมอีกประชุมก็ประชุมมันจังเลยไม่รู้ประชุมอะไรกันนักหนา เรียกประชุมมันจังช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็ในฐานะที่วัดวังหินนี่เป็นวัดของโยมนะไม่ใช่วัดของพระนะ สร้างไว้ให้โยมมาใช้นะไอ้ที่ติดแอร์กันมหาศาลนะนับดูแอร์70 กว่าตัวนะตอนนี้ทั่ววัด แค่ศาลาสองหลังนี่ก็เท่าไหร่แล้วก็30 กว่าตัวก็ไปแล้วมั้ง30-40 ตัวก็ไปแล้ว นะ แม้จะไม่ค่อยได้เปิดก็ตามเปิดเฉพาะเวลามีกิจกรรมแต่ว่าไหนๆก็มีแล้วนี่นะ มีแล้วก็ต้องรักษากันไปแค่นั้นเอง นั่นก็ นี่เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง นะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน